มาผู้สาวเป็นโควิด <laughs> เพิ่งหายหุ่นบอกยากดีเลย จะพามาร้านขนมค่ะ มาเบิ่งรถเด้อรถอยู่นี่เขาบอกมีแต่รถ วี ไอ พี ทั้งนั้นเด้ลูกค้า วี ไอ พี เลยนี่เบิ่งมองจอดรถนั่นน่ะลูกค้า วี ไอ พี ทั้งนั้น เอาแต่รถหรูๆเลยเนาะนั่นน่ะหนึ่งกับขั้นหนึ่งค่ะบ่เกี่ยวเด้อค่ะสามคันสี่คันลูกค้า
คัน
วี ไอ พี ห้าคัน C'è la macchina? Non lo so, passa nel อ่าเบิ่งเด้อสิพาไปเบิ่งลูกค้า วี ไอ พี หลายหลายๆค่ะ ลูกค้า วี ไอ พี ร้านขนม ร้านดังในหมู่บ้าน ต้องใช้รถระดับนี้นะ มาถึงจะได้จอดได้ต้องเอารถระดับนี้ค่ะ ระดับ วี ไอ พี จะได้มีที่จอดเยอะๆ ตรงนั้นเป็นร้านพิซซ่าเนาะค่ะนะสวยดูค่ะหมู่บ้านนะแต่ว่ามันฮ้อนอีหลีรถ วี ไอ พี เห็นปะบอกแล้วพวกร้านเดอชีแดเนาะค่ะร้านขนมเบิ่งไกลแล้วรถ วี ไอ พี มาสุคนเลย เต็มอยู่ข้างนอกคนเอาเบิ่งระดับ เปิดประตูระดับ ระดับรถ วี ไอ พี เขาไม่ได้นั่งกระจอกนะคะร้าน <laughs> รู้แล้วมาผู้เฒ่าอันนี้ มาแล้วค่ะ กาแฟสม ขนมบาบาของชอบ น้ำส้มของคนไม่สบายแต่มันบริษัทเด้อค่ะโอ้ยต้องลงบริษัทหรือตาผีบริษัทอ้าวชิงชิงไม่ให้แก้วใหญ่นะแก้วละหา <laughs> ว่าลอยว่าลอยเนาะว่าลอยเขาพออยู่ซื่อๆก็ได้สิดา โอ้ยโถดโถดโถดเอากินอ้อยที่มันมันสมมันเปรี้ยวแซ่บบ่ของสดสดด้วยนั่นเขาเติมเกลือให้เธอบ่เขาปรุงให้บ่แซ่บอยุ่นบ่
ใส่น้ำตาลแล้วเรียบร้อยพุ่นล่ะ
แม่นอยู่ตัว
จักแล้วบ่มีซ้อนให้คนเบิ่งเพิ่นสิฮู้เนาะคันบ่เอาซ้อนน้ำตรงน้ำตาลมาก็เสริมแล้วเรียบร้อยตัว
เออ